สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมารีวิวรถถัง IS-2 นะครับเราพูดแบบรวดเร็วเลยนะครับ IS-2 นี่ก็มีความสามารถพิเศษเหมือนเดิมนะก็เป็นรถถังที่เหมือนอะไรนะมีเพจตรงนี้เพิ่มนะเพจกรอบตรงนี้แบบแบนๆลงก็ทำให้ยิงยากขึ้นนะแล้วก็กรอบป้อมปืนที่กดแบบให้ยิงยากขึ้นด้วยหม้อด้วยเช่นกันนะ แล้วก็ขอขอบคุณ ก็ท่านผู้นี้ที่ให้รหัสมา มีโอกาสได้ผมมาแตะรีวิวอะไรอย่างนี้นี่เองครับก็ขอบคุณมากครับเป็นอย่างยิ่งเลยผมก็อยากแตะมา แบบหลายคันเลยครับที่ผมไม่มีนะก็ขอบคุณมากนะครับก็ให้เป็นสาระสำคัญสำหรับคนอื่นนะสเปคโดยปกติก็ไม่ต่างอะเอสเท่าไหร่นะ ก็สเปคมันบอกว่าตัวนี้หนา100กับถังหน้าหนา100ถ้าเป็น IS แบบธรรมดาจะบอก120นะแต่นี้บอก100เดียว IS-2 บอกแค่100เดียวอะไรอย่างนี้นอกนั้นก็เหมือนกันหมด นะความคล่องตัวก็พอกันนะ ไม่ต่างเท่าไหร่ ส่วนปืนนั้นก็ ไม่ต่างเท่าไหร่เพราะว่ามันปืนเดียวกันนั่นแหละ <laughs> อะไรอย่างนี้ เราไปพาแอปดีกว่าคือมันส่วนใหญ่จะต่างที่เกราะมากกว่านะ ใช่ไอ้สองต่างที่เกราะนะเห็นไหมนี่ตรงนี้มันจะเป็นเพจพิเศษนะแล้วก็มีเกราะป้อมปืนกดแบบพิเศษนะเป็น armor ด้วยก็เกาะตรงนี้ได้อะไรอย่างนี้เห็นไหมว่าตรงนี้100ที่เขาบอก ตรงนี้120มันกดเป็นพิเศษนะสงสัยจริงๆมันก็หนา100แหละแต่ว่าเขาเรียกอะไรนะมันมีความโค้งไงก็เลยเพิ่มเป็น120ได้เห็นไหมว่ามันโค้งขนาดไหนเนี่ยถ้าดูกับ S นี่จะต่างกันเยอะเลยนะ เห็นไหม เห็นไหมนี่120ตรงนี้นะแต่ตรงนี้แค่70มันต่างกันนะ แบบนี้ก็แบบนี้ตรงนี้100กว้างกว่าด้วยเห็นไหม มีหม้อที่หนาน้อยกว่าด้วยอะไรอย่างนี้ ก็มีความสามารถแตกต่างกันอะไรอย่างนี้สำหรับสองอันนี้นะ ไป S2 แล้วก็มาตัวนี้ ฟุบเห็นไหม S2 นี่ ก็ถ้าเป็นปืนเดียวกันยิงนะก็เด้งได้แน่นอนบอกเลยกับว่าปืนนี้ยิงยากกว่าแน่นอนเห็นไหมมันจะมีสีเหลืองๆตรงนี้อยู่กันได้อยู่เห็นไหม มันเกาะคล้ายๆ S4 อ่ะเหมือนกดให้ยิงยากขึ้นนิดนึงให้กดไปยิงข้างล่างแทนอะไรอย่างนี้นี่ถ้าเป็น IS แบบธรรมดามันจะเป็นแบบนี้นะครับผลจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับว่าสามารถยิงตรงนี้ได้แล้วก็ตรงนี้ก็รู้สึกจะขว้างอยู่ด้วยเห็นไหม มอนี่ก็เขียวหมดเลยฮะไม่มีเด้งเลยเห็นไหมประมาณนั้นเห็นไหมว่าสามารถยิงตรงนี้ได้ โอ้ อ่ะแผ่นล่างก็เช่นกันนะ เกาะข้างส่วนเกาะข้างนั้นไม่ต่างกันนะ เห็นไหมถ้าเป็น S2 นี่ก็ไม่ต่างกัน จะต่างกันแค่ตรงนี้เห็นไหมก็ตรงนี้จะแข็งขึ้นแต่ก็จุดอ่อนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับมีแกนป้อมที่สามารถยิงได้ด้วยนะ แต่ก็ส่วนใหญ่ก็ป้องกันดีกว่านะ และรู้สึกว่าจะกันพวกปืนที่สูงได้ดีกว่าด้วยนะเช่นแบบนี้นะ ก็ส่วนมากปืนเหมือน IS ผมจะไม่อธิบายตรงส่วนนั้นนะจะอธิบายตรงนี้อ่ะสมมตินะปืน BL9 เนี่ย มันถ้าเป็น IS แบบธรรมดาเนี่ยมัน จะกันไม่ได้นะนะว่ามันจะยิงง่ายกว่านะมันจะมีตรงส่วนนี้ด้วยตรงเนี้ยมันยื่นอยู่แล้วแต่ว่าเนี้ย มันก็สามารถยิงได้นะทำให้ยิงง่ายขึ้นหน่อยยิงง่ายไงแต่ว่า ถ้าเป็น IS-2 นี่ก็เพิ่มความยากในการยิงนิดนึงคือเห็นไหมจะเหลือแค่ตรงเนี้ย และบางทีเราโผล่ตรงนี้ไปมันอาจจะไปยิงเด้งโดนตรงนี้แทนคือมีโอกาสเด้งมากขึ้นเงี้ยอะไรอย่างนี้ เนี่ยถ้าเปรียบเทียบความแตกต่างก็ปืน ISU กันได้ป่าวะโอ้ยกันไม่ได้วะ <laughs> ต้องบีบเพิ่มนิดนึงนะ เห็นไหมเนี่ยถ้าเป็น IS-2 กันได้นะถ้าเป็นเนี่ยเห็นไหมกันได้แต่ถ้าเป็น IS เนี่ย IS นี่ก็ ไม่ต่างกันมากนะแต่ก็ มันต่างกันนะกันได้แบบคือมีโอกาสกันได้มากกว่าออกไปแล้วก็ ศัตรูอาจจะยิงเด้งตรงแผ่นนี้ซึ่งมีประโยชน์พอสมควรนะก็เราเข้าเกมมาดีกว่าเนาะ คือเกาะตรงนั้นมีความสำคัญพอสมควรนะไม่งั้นเขาคงไม่ทำอย่างนี้หรอก โอเคเราไปเลยดีกว่าจริงๆผมก็ได้ลองอ่าน เจออย่างนี้ ไหวไหมเนี่ย ไม่แน่ใจว่าไหวไหมก็ลองดูนะปืน tier 8ก็อาจจะมีการโอกาสลาก8สูงหน่อยนะ อะไรอย่างนี้ ไม่แน่ใจว่าจะเล่นยังไงนะ ศัตรูนี่เป็นรถถังที่เกาะหนาหนาพอสมควรทั้งนั้นเลย เนี่ยเช่น IM KVC NM เนี่ย KVC เนี่ยลูกธรรมดาเราทำอะไรมันไม่ได้แน่นอนนะฮะจากด้านหน้านะ Independence นี่พอได้อยู่ไอ้3นี่ยิงได้แต่หัวแล้วปืนเรามันยิงไม่แม่นอยู่นะไปยิงหัวอาจจะลอยเลยก็ได้เซนทูเรียน1นี่ เกาะป้อมปืนนี่ OP ฮะเราต้องพยายามเลี่ยงยิงป้อมปืนมันต้องยิงตัวถังนะถ้ามันโหดนะแต่ถ้ามันเล่นโหดเราก็ไฮพีนะ น่าเราเห็นเซนทูเรียนแล้วมีความเป็นลัมโบ้อะ แล้วทำไมเขามาอยู่ตรงนี้กันหมดเนี่ยฮะ จุดนี้มันควร เซนทูเรียนไวนะ ไวอยู่อะ เปิดเกมไวอยู่ ยังไม่ทันยิงเลยหายไปแล้วนั่นไงเห็นไหมเกมไวจริงเลยฮะเล่นเกมไวอะนะนั่นไง แพนเตอร์2เราโดนแล้ว แต่เรามองไม่เห็นศัตรูไง IM เราก็มองไม่เห็นอีกเราเห็นโอ้เห็นหมดเลย เห็นเป้าหมายหลักๆ4คันแล้วเรียบร้อยแต่เราทำอะไรไม่ได้ เราโดนทีมเราโดนเล่นไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวนะ เราเห็น IS เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยนั่นไง ผมบอกแล้วไงว่าถ้าเป็นปืน IS-3 แล้วเราหันตรงๆนี่ มันกินเรา easy แน่นอนนะ แต่ถ้าเรามีโชว์นิดนึงเราก็จะโอกาสเด้งได้เพิ่มมั่ง โอ้โหแต่รอบนี้โอ้โหนี่เริ่มต้นมาเป็นการมาเดิมโคตรดีเลย อะไรอย่างนี้นะ เราจะสู้กับเนมเลสดูนะว่าไหวไหม แอบนี่โดนแทะตั้งแต่นัดแรกที่เห็นนะ ไอพวกรถถังเติมทั้งหลายมันต้องโดนเป่าแล้ว ผมรู้ว่าเกาะตัวถังเขาหนานะ เราก็ยิงไปฮะ เราก็บรรจุรวดเร็วนะ เซแบบรวดเร็วดูซิว่าเราจะบวกไหวไหม ไม่แน่ใจ ตัวนี้มันจะมาช่วยเราหรือเปล่านี่แน่เป่าอีกหนึ่งนัดอะ เด้งมาเดียวเด้งได้เปล่าเด้งได้เปล่ามึงกดเขาไม่ถึงอะเด้งได้ว่ะ ได้สักนัดก็ดีขนาดไหนแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้คันนี้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้โหมันมา มันเหมือนเขาได้หิวคิวนะ อะไรหิวคิวพอสมควรนะ โอ้โห มาอย่างนี้ด้วยก็ลูกทองไปเลยนี่แน่ ตายอะตายอย่างเดียว ตายอย่างเดียวเล็งหัวด้วย เนี่ยรู้ด้วยว่าหัวเรานิ่มเนี้ยอย่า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 โอ้โหโดนเป่าเลย เนี่ยแถวสองมึงไปวนไหนมาเมื่อกี้ก็เห็นมาช่วยแล้วก็หายไปเลยโอ้ยเพื่อนเอ้ยเขาไม่เลงนายหรอกเกาะฉันนี่เลือดฉันนี่พอๆนายแหละและแถมฉันช้ากว่านายด้วยโอ้เอาฮีทยิงเด้งได้ไงวะลูกฮีทมึงน่ะเจาะดีไหมเนี่ยโดน HE เข้าไป ไม่รอดนะ บินเลย รอบแรกมาก็อย่างนี้เลย ฝั่งนั้น carry เลย รอบสองมันก็จะเจออะไรดีๆกว่านี้นะ โอเคนะ ไปเรารีบไปดีกว่าเราไม่อยากเจอความเฮงซวยนะ เราต้องเฮงๆหน่อยเจอ tier 8อีกแล้ว เขาเรียกว่าไม่อยากให้เรามีที่ยืนนะเจอแต่ tier 8 tier 8นะ ถ้าอยู่ tier 7อะเรามีที่ยืนนะแต่พออยู่ tier 8เมื่อไหร่ tier ยืนเราหายไปไหนวะ เจอทีไอสองเช่นเดียวกันนะเราก็จะกินกันยากหน่อยกินกันเองยากหน่อย เราก็คุณต้องเปลืองลูกทองอีกแล้ว ลูกทองมีไว้ให้ใช้อะ เล่นไอเอสมีคำเดียวว่าลูกทองมีให้ใช้ใช้เปลืองนะ โอ้ อยากได้นะเป็นคันหนึ่งที่อยากได้มากแต่ว่าก็ไม่เคยแต่ก็เปิดไม่เคยได้ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มีความกระตุกเลยทีเดียว ผมว่าเราจะไม่โดนกินนะเอ้ยไปทางนี้เหรอเขาต้องไปตามไหม ก็เป็นรถถังสไตล์คือเราโอ้ยเราออกตัวช้านะ เราต้องไปให้ถูกทางถ้าไปผิดปุ๊บเราก็อาจจะหนีลำบากนะ ต้องใช้ว่าสักพักถึงจะเร่งได้ เขาเรียกคล่องตัว โดนสปอตไม่มีที่ยืนอีกแล้ว เวลาเจอรถถังเบาเยอะก็อย่างเงี้ย หาที่ยืนในการซ่อนไม่เจอเลยมันโดนสปอตอยู่ได้นะ ผมไม่แน่ใจว่าผมมาตรงนี้มาถูกทางไหมเนี่ย กลัวปอดมากเลยปอดปืนท็อปมันโหดนะเจาะโหดนะ ก็อย่างที่ผมเคยรีวิวปอดไปแล้วนะครับว่าปืนมันเจาะโหดขนาดไหนไม่โหดแล้วแต่มัน DPM มันดีจัดนะ คือเจาะก็เจาะ HT นะแต่ว่า ก็ไม่ธรรมดาประมาทไม่ได้ ผมต้องพยายามเลี่ยงเอาหัวโผล่เยอะต้องลงต่ำๆเนี่ย มีเนินเราก็ต้องใช้นะ ถ้าไม่ใช้ก็ไม่ใช่เนินนะ พยายามจะยิงไอ้สองนะ ที่6แดกเราก็ได้ไล่ IS-2 ไปแล้วดีมากการที่เขาไปวนงั้นแล้วเขาถอยมา IS-2 ถอยมา ถอยมาเซเดินหน้าทำไม ผมก็พลาดเองไม่มีช่องยิงไง เรายังไม่โดน spot เราก็อยู่นิ่งๆไปก่อนนะอย่าให้นะโดน spot แล้วโอเคเราควรจะถอยได้แล้ว ควรจะถอยหรือควรเป่าแจ๊แพนเตอร์ก่อนเอางั้นเป่าก่อนเรียบร้อย เป่าแล้วได้ด้วยนะเพราะจริงพอแม่เนี่ยไม่น่าจะยิงโดนนะ ก็ถือว่าโชคดีบางส่วนขอได้ยิงเยอะๆหน่อยนะเพราะส่วนใหญ่เจอ tier สูงไม่ได้ยิงเยอะเลยมักจะตายก่อนเท่าที่เล่นมา และเท่าที่เจอความซวยมานะ ขอได้เป่าสัก 2-3 นัดก็ชื่นใจแล้ว เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นแวบๆนี่ไงไอสอง เห็นไหมครับว่ายิงยากยากกว่าไอเยอะนะ ด้วยความที่มันแดงขนาดนี้ ด้วยความที่เราเป็นปืนไอเอสขนาดนี้จะยิงโดนไหม โดนนะเห็นไหมครับว่ายิงยากถ้าใช้ลูกทองก็ช่วย ลดความยากในการยิงขึ้นนิดนึงก็ หลบก่อนดีไหมเนี่ย เรียบร้อย โดนด้วยครับก็เพจล่างไม่ยิงยากอะไรขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ยิงง่ายขนาดที่มั่วโดนทุกรอบอะไอ้เมื่อกี้มั่วฟุกอะ เดี๋ยวนะ ไม่เห็นปอดอะ อยากจะยิงปอดใจจะขาดแต่ จุดอ่อนก็โผล่มาน้อยสักที แล้วฉันจะยิงโดนได้ไง เดี๋ยวนะเฮ้ยไปประมาณเราแคป50แล้วเหรอเนี่ย เราคงจะไม่แคปเกิน100หรอก ออกเลยดีกว่า ออกเลย ให้เขา ตัวเบาลงนิดนึงวะเย้ในสุดกูโอ้ยปืนนั้นผมไม่กลัวเลยแต่ว่าประเด็นคือจะยิงโดนจุดอ่อนไหม จุดอ่อนแบบอันเล็กน้อย โดนด้วยแฮะ โอเคก็ เป็นความฟุกบางส่วนนะที่ยิงโดน แต่ความฟุกนี้จะมีอีกรอบไหม โหปอดนี่ ปืนยังไม่โหนะแต่ว่าบอมนี่หนาเราก็เลยลูกธรรมดาไม่ได้กินปอดเท่าไหร่นะ เรียบร้อยฮะจบเกม เราก็รอบนี้ไม่ได้ยิงเยอะสักเท่าไหร่นะก็ได้ยิงแบบธรรมดานะถือว่าธรรมดามากสำหรับ heavy นะ เพราะ heavy จริงๆต้องยิงได้เยอะๆไม่ใช่เท่านี้นะ ยิงได้แค่1,500เพราะช่องยิงน้อยก็ได้เงินมา41,000นะ ยิงไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่นะสำหรับ HT นะ ก็พยายามจะยิงเยอะๆไงเพื่อไม่ให้ไอ้ damage มันน่าเกลียดเกินไปหรือว่าเป็นนักลาดเกินไปนะ โอเคเจอ tier 8อีกครับสังเกตว่าเจอ tier 8ทุกรอบเลย ช่วงเล่นคนช่วงนี้อะไรคนเล่นเยอะ และไก่ก็เยอะเช่นกันนะต้องพูดตรงๆว่าไก่เยอะ เป็นช่วงเวลาที่ไก่ครอบนำอะไร Wargaming นะ All left กูควรเชื่อมึงไหม ไม่แน่ใจ จะดีเหรอจะดีเหรอ ถ้ากูไปแล้วตายล่ะกูต้องยิงแบบยิงให้มึงตายไปกี่รอบนะ เชื่อดีไหมเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่รถถังคันนี้ถ้าไปเดี่ยวก็ตายนะแต่ถ้ามีทีมก็น่าห่วงน้อยลงหน่อย มีทีม9ฮูดาวป้อมแข็งด้วยนะ เดี๋ยวกลัวจะโดนลอยข้างเลย ไอตัวที่มันเขียนว่า015กับลายรัสเซียเนี่ยโซเวียตเนี่ยก็อย่าแปลกใจนะไม่ใช่ลายรถถังนะลายเบอร์ลินมันอีกอันนึงครับแต่ว่าอันนี้ลง mod เอานะครับก็ทุกคันผมก็เห็นแบบนี้หมดนะฮะเจอ IS-2 ก็เห็นแบบนี้หมด เป็น mod ที่แบบลงไว้แบบสวยงามครับแค่นั้นแหละคนอื่นไม่เห็นฮะเห็นแค่ตัวเองสุดยอดเลย โอเคเรามาหลบตรงนี้นะดูซิว่า เราจะใช้ไอ้ตรงเกาะนี้เด้งได้ไหม เนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นจะเด้งเลยนะ เพราะศัตรูมันดันยิงเก่ง ผมไม่ได้จะแคมป์แต่อย่างใหญ่นะแต่ว่าขอยิงสักนัดหนึ่งแล้วเราก็ลงไปอย่างรวดเร็วนะ แต่ว่าช่องยิงมันน้อยเหลือเกิน ช่องยิงมัน เราปล่อย VKA ไปก่อนนะ ลงดีกว่า รู้สึกจะช่องไม่มีโอกาสได้ยิงเฮ้ยดำดิน เมื่อกี้อะไรไหม มันเรากำลังจะเปิดโปรนะเฮ้ย โอ้แค่นี้ก็ไม่ขึ้นมาโถ แม่ไม่มีช่องยิงฮะ รู้สึกเสียดายมากขอยิงสักนัดก็ ไม่มีฮะโดนสปอตแล้วอะไรวะ เขาเรียกไม่มีที่ยืนนะไม่มีที่ยืนนั่นไงนั่นไงโอ้โหมันเคาะอย่างนี้ ไม่สมความเป็นไอเอสเลยฮะลูกทองมาอย่างเดียวแน่นอน หลบก่อนนะก่อนที่จะโดนแทะอีกนัดหนึ่ง เริ่มไม่ไหวแล้ว ไม่มีช่องยิงเลยอ่ะ ศัตรูก็หลบกันอย่างเดียวเวลาเล่นรถถังท้องอย่างเงี้ย ไม่ ยิงอีกแล้วมึงจะแทะอะไรนึกหนาวะ เฮ้ยไปแทะกันอื่นไหม เนี่ยเหมือนเขาไม่อยากให้เรามีที่ยืนนะเวลาเล่นรถถังท้องอย่างเงี้ยมันมักที่ยืนมักจะถูกทำลายด้วยลูกทองของอีกฝั่งหนึ่ง โอ้ยแล้วผมเหมือนโดนกดเลนอะกดไม่ให้ออกอะออกก็โดนยิง ยืนเฉยๆก็ยุดเลด ใช่ไหมใช่ไหมยืนเฉยๆก็ยุดเลดน่ายิงไม่โดนอีก อะไรวะมึงยิงโดนด้วย จุเร็วๆวะเราจะ สอยอีกทีแล้วรีบถอย อยู่ไหนวะ ขออีกสักนัดแล้วกูจะหนีแล้ว เร็วๆ เฮ้ยเฮ้ย BKA มึงบ้าคิวนี่หว่า โอ้ย นั่นไง โถและทีมผมก็ไปไหนกันหมดอ่ะ นี่เห็นไหม ไม่น่าเชื่อทีมเลยไปซ้ายแล้วแบบเหมือนพาซวยอ่ะ คือคนอื่นคือผมก็อยู่ใกล้ๆไม่ได้อยู่ไกลไม่มีใครมาช่วยเลยอะต้องกดเฮลใช่ไหมถึงใครมาช่วยอะ เนี่ยไอ้สามคนนี้จริงๆมันลงมาช่วยก็ได้นะแต่มันไม่ลงมา เป็นการเล่นที่แย่มาก ผมเกลียดอย่างยิ่งเลยไอ้พวกทีมที่อยู่ใกล้ๆแล้วไม่ช่วยเนี่ยอยู่ไกลๆก็ว่าไปอย่างแต่มึงอยู่ ดันอยู่ใกล้แค่นี้แต่ไม่มาช่วยนะ เห็นไหมกันกันอีกโผ เป็นการเล่นที่ผมไม่ชอบเลย เล่นแบบนี้ควรไปเล่นเกม Minecraft นะ เห็นไหมเนี่ยไอ้สองคนนั้นก็แทะใหญ่เลย ลาก่อยฮะสปิกนี่โดนเป่าแน่ฮะ โดนเป่าฮะ เรียบร้อยฮะ เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าทีมเวิร์กเนี่ยมันไม่มีกันหรือไงเนี่ย เหมือนตัวใครตัวมันน่ะ พวกนี้ก็ยังดีนะที่มันช่วยเนี่ยแถวสองอ่ะเห็น ชิลีไหมครับว่าเขาสามารถคีกันนะ แล้วแถวสองตายซะแล้วชิลีก็แทะสนุกเลยฮะ ด้วยความมัน auto load คันอื่นมันเล่นแบบเกาะกันแล้วไม่ดูคันที่โดนยิงอยู่อะเหมือนจะเอาตัวรอดกันอย่างเดียวแต่ละคน ก็เข้าใจนะอยากถนอมตัวเดี๋ยวรอบนี้เราต้องเล่นถนอมตัวบ้างละไม่ไหวอะเล่นแบบนี้มันไม่มีใครช่วยก็มันก็จะกลายเป็นรถถังกลางฮะ คือต้องเข้าใจว่าไอเอสไม่ใช่รถถังบูล้างผ่านนะสายเนี้ย คือไอเอส7ยังบูล้างผ่านไม่ได้เลยเพราะว่าโดนลูกทองบ่อยแล้วก็รางบินง่ายฮะ มันเป็นสายที่ต้องเล่นแล้วพึ่งทีมมากฮะ พึ่งแบบพึ่งโคตรเยอะเลยอะ ไม่ใช่ว่าเล่นยังไงก็ได้ไม่งั้นก็จะตายอย่างเงี้ย รอบนี้ขอดีๆหน่อยโอ้ย tier 8อีกแล้ว สงสัยไม่อยากให้ผมเล่นแบบมีความสุขนะ แต่ละรอบนี่แบบว่ามึงทำร้ายจิตใจคนเล่นมากเลยอะ เล่นไม่ดีก็ขออภัยนะจริงๆผมอัดรอบมีการอัดรอบก่อนหน้านี้อีกเล่นดีกว่านี้เยอะนะครับแต่ว่า เขาเรียกอะไรนะด้วยความที่เครื่องอวยอะมันค้างอะ มันก็เลยต้องมาอัดใหม่อะ มันเลยมีความอะไรเสียงเข้มขึ้นนิดนึงแบบมีความหัวร้อนผสมนิดนึงแต่ก็ จะพยายามไม่หัวร้อนนะเพราะว่าก็เล่นก็อยู่กับเกมนี้มานานน่าจะชินได้แล้วแต่ก็ชินไม่เป็นสักทีนะ เพราะว่าตอนนั้นที่ผมอัดในรอบสุดท้ายด้วยนะดันค้างพอดี ความรู้สึกนี่แบบว่าขอสตัน5วิอะ5วิยังไม่พอลองคิดดู ผมรีบมาหลบก่อนเลย จุดยุทธศาสตร์นะ ฮูดาวได้ไหมเนี่ยไม่ใช่ฮูดาว SS อะไซส์สเคปนั่นเอง ไซส์เคปอะไซส์เคปอะ นะ เอ้ยนั่นไงไปไซส์สเคปเยอะ ถอยไปมึงเกะกะ เดี๋ยวนะ ยิงพุงก่อนเอาพุงไปกิน มาห้าวนะเดี๋ยวไอซ์อยู่ เรารู้แล้วว่ามันจะมีพวกลอยหลังนะเราหันด่วนๆนะ ขอได้เป่าบ้างเถอะ นี่ไม่ค่อยได้ยิงอยู่ โอ้โห <laughs> ความแม่นรัสเซียก็ยังเป็นรัสเซียตลอดไปนะมึง ยิงแล้วยังจะลงดินใส่หน้ามันอีก เฮ้ยใครมันแถววะ ยังเด้งได้อยู่ แต่มันจะไม่เด้งอย่างนี้ตลอดไป จากนั้นผมต้องน้อมตัวเยอะๆ อย่างน้อยก็ได้มั่วโดนมั่ง เอ้ย โดนยุทธการปิดล้อมได้ไงอ่ะมาทั้งโอ้โหมาทางนี้ทางนี้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ย เห็นไหมเนี่ย จังหวะยิงมันน้อย เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องพึ่งลูกทองเฮือเด้งฮะมีเด้งมั่งโอ้รู้สึกเหมือนสวรรค์อะมีเด้งด้วยอะ นั่นไงมันวนแล้วมันวนแล้วเราก็หันรวดเร็วนะ หันรวดเร็วเป่าไปหนึ่งนัดนะ ช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าวกด reload ไวทำไมเนี่ย โอเคเราต้องวางทีเจ็ดไว้ดีนะ เดี๋ยวนึงนะ เราจะเป่า SU สักนัดหนึ่งเป่าไปหนึ่งนัดโอ้ยเป่าแล้วเด้งอีกเป่าแล้วยิงไม่เข้าเลือดอีก ก็ต้องเข้าใจว่าปืนนี้มันเจาะไม่ดีอะไรกันนะ แหมไม่ให้คิวอีกโอ้ย ใจดีกันหน่อยดี บ้าคิวกันหมดทุกคนเลย ก็ทำใจนะ ว่าเราทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ยิงได้ 1,700 เองอะ ไม่สมศักดิ์ศรีเท่าไหร่นะสำหรับเท่าที่เล่นมา ไอ้รอบอัดก่อนหน้านั้นผมเล่นดีกว่านี้เยอะนะรอบ 2,000 หมดเลย ไม่ work ไม่ work ไม่ work เท่าไหร่นะก็เท่าที่เล่นมาก็ การยิงอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะยิงไม่เยอะนะเนี่ยมันมี4รอบก่อนนะชนะหมดทุกรอบเลย ไม่สามารถดูการลบได้เห็นไหมเนี่ย 1,500 2,000 1,600 นะก็เท่าที่เล่นมันก็ประมาณนี้นะ 1,200 จริงๆรอบนี้ยิงเป็นพันเลยนะไอเนี่ยรอบเนี้ย 2,000 กว่าเลยแต่ไม่สามารถดูการลบโดยละเอียดได้ ก็เล่นโดยประมาณก็ประมาณนี้ครับเท่าที่เล่นมาก็สถิติจะประมาณนี้นะอันนี้ดูไม่ได้นะเห็นไหม 2,000 อะไรอย่างนี้ก็โดยประมาณก็เท่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถถังที่โอเคนะสำหรับผมนะส่วน VF 50 100ผมขอบอกนะว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวในอีกรหัสของ อีกท่านหนึ่งนะครับเพราะว่าจะได้แบ่งๆกันนะ โอเคนะครับก็เข้าใจนะครับว่าคันนี้ผมอาจจะไม่รีวิวในรหัสนี้เพราะว่ามีคนก็ส่ง ก็จะให้รีวิวคันนี้ในรหัสเขาเช่นกันก็เดี๋ยวผมแบ่งไปให้เขาบ้างแล้วกันก็ สลับสับกันไปนะก็ ก็ส่วนใครที่ผมยังไม่รีวิวนะทางผมมาแล้วยังไม่รีวิวก็ขอหาเวลาก่อนนะส่วนคนใหม่ๆที่ทักมาก็อย่าพึ่งนะผมก็รอทีละคิวนิดนึงนะหาคิวในการลงคลิปอยู่นะ แล้วกีไอตัวเนี้ย โอ้ยเล่นกับคนนี้ด้วยเหรอเนี่ย พอก็ จบแล้วสำหรับการรีวิวนะ เล่นอาจจะไม่ work เท่าไหร่นะไม่ดีเท่าไหร่นะแต่ว่าต้องเป็นคนใจเย็นพอสมควรนะถึงจะเล่นทรายคันนี้ได้อะมีไว้แต่ถ้าใจร้อนก็เท่านั้นอะลูกกระสุนลงดินหมดทุกนั้นนะ ก็อุปกรณ์ใส่ไม่ครบด้วยแหละถ้าเป็นผมจะใส่แบบใส่จัดเต็มแน่นอนใส่ตัวเลงใส่ ทักษะบนรถถังแต่ว่าผมเกรงใจเจ้าของรหัสนะใส่ไปแล้วมันจะดูดเงินถึงแม้เงินเขาจะเยอะตามนะแต่ว่า ไม่เอาดีกว่าก็รีวิวคร่าวๆนะถ้า อุปกรณ์ในประมาณก็ตามที่เขาใส่เสถียรเวลาเลง แล้วก็ใส่เป็นตัวนี้ ผมแนะนำให้ใส่ระยะมองนะถึงแม้ว่า HT จะไม่ค่อยมีประโยชน์ในระยะมองแต่ใส่ไปเถอะครับ มันจะได้มองได้พัดลมจริงไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับมันบวกแค่อัตราการยิงนะแต่ถ้าใส่ก็ไม่ว่านะ ก็เนี่ยใส่เป็น บรรจุกระสุน แล้วก็อะไรนะ เวลาเล็งเนี่ยเครื่องปรับอะไรรางปืนรุ่นปรับปรุงเนี่ยหรือแล้วก็อันที่3นี่ใส่เป็นอันนี้ถ่ายเทอากาศรุ่นพัฒนารุ่น3ชั้น3นะหรือไม่ก็อันนี้ก็จะมีประโยชน์มากเช่นกันนะ สวัสดีขอลาตัวเอ้ย <laughs> ขอลากันไปก่อนนะครับไปแล้วเดี๋ยวมึนไปแล้วบาย